หนึ่งสองสามสี่ห้าคนหน้าตาดีจะเป็นเมนูของเปรี้ยวนะครับนี่ ของเปรี้ยวจากนครพนมนะครับนี่โอ้ยเขียดเขียวน้ำเดือดหวานนี่เนาะ
มีมีน้ำพริกค่ะ
สง สงสารตัวเองจังเลยนะครับไม่รู้จะทานได้หรือเปล่านะครับนี่
มีสูตรน้ำปลาหวานพ่อณัฐพงศ์นะคะ
เอียงบัก โอ้ยน้ำปลาหวานสูตรโยมณัฐพงศ์บ่
ใช่ค่ะ อร่อยที่สุดในโลก
ไหนล่ะน้ำปลาหวานอยู่ไหนล่ะเนี่ย
อยู่บนเตาค่ะ
อยู่บนเตานะครับเนี่ย
เพิ่งกวนเสร็จมันยังร้อนอยู่
อันตัวสีเหลืองๆนี่ใครอยู่อันตัวนี้ตีละนี่
พระอาจารย์ก็เลือกเอาค่ะ
นะครับกับผมอาตมาภาพเคยฉันแล้วแบบนี้นะครับฉันวันเดียว ทานข้าวไม่ได้อยู่สามวันนะครับนี่
แปรงฟันไม่ได้เลยบอกค่ะ
มันเสียวมันเสียวเขียวบาง
อันนี้ต้องวัยรุ่นค่ะพระอาจารย์
นะครับนี่ ภัตตาหารเพลนี่บุญนี่ฮึนี่ฮึ
แม่นค่ะ
เด้อเมนูพิเศษนะครับข้างนอกก็มีนะครับไม่ใช่ได้มีแต่ข้างในนะครับเนี่ย โอ้ยห้ามปาดมือใส่ด้วยเด้อนี่เด้อ